ประโยคภาษาเกาหลีนะคะคำว่าทำเกือบเสร็จแล้วค่ะสมมติว่าเขาถามเราว่า 다 했어요 다 했어요 จะแปลว่าทำเสร็จหมดหรือยังคะหรือทำเสร็จหรือยังคะแต่ส่วนใหญ่เราจะได้ยินคำว่า 다 했어 คือไม่มีหางเสียงนั่นเองนะคะ ก็จะแปลว่าทำเสร็จยัง นี้เราก็สามารถตอบได้หลายแบบนะคะ ประโยคที่หนึ่งนะคะอาจจะบอกว่า 거의 다 했어요 거의 다 했어요 거의 ก็คือเกือบนะคะ 다 했어요 ก็คือมันเสร็จหมดแล้ว จะแปลว่า เกือบเสร็จแล้วค่ะทำเกือบเสร็จแล้วค่ะ แบบที่สองนะคะ 조금만 하면 끝나요 조금만 하면 끝나요 조금만 ก็คือนิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะแปลว่าทำอีกนิดเดียวก็เสร็จแล้วค่ะ แบบที่สามนะคะ 마무리만 하면 돼요 마무리만 하면 돼요 마무리 อาจจะแปลว่าการเก็บงาน อันนี้ก็จะแปลว่าเหลือแค่เก็บงานก็เสร็จแล้วค่ะ หรือ 거의 다 돼요 거의 다 돼요 อันนี้ก็แปลว่าเกือบเสร็จแล้วเหมือนกันนะคะ ค่ะ ก็ลองเอาไปใช้ดูเนาะเวลาที่เขาถามว่าเกือบเสร็จหรือยัง ภาษาจะเก่งก็คือเราได้เอาไปใช้ในสถานการณ์จริง ๆ ได้เอาไปใช้จริง ๆนะคะ มันจะทำให้เราได้เป็นการฝึก แล้วก็จะจำเองโดยอัตโนมัติค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ลองเอาไปฝึก ลองเอาไปพูดกันดูนะคะ